งานข้าวนาโคกนะครับ นาโคกหวานหวานแห้งนะครับล้างพื้นนะครับเนี่ยมาดูผลงานนะครับ เพราะว่าอันนี้ไล่ละเกียนได้นะครับ นาโคกนะครับ นาดินทรายด้วยนะครับ ดินทรายเหมือนภาคอีสานเลยนะครับเนี่ย นี่กันนะครับ ให้หวานดีทีนะครับ อ๋อโหปีนี้ราคาข้าวไม่ดีเลยนะครับ ที่บ้านแอดเขาขายไปวัน วันสองวันนะครับ อ่าโลละสี่บาทนะครับ ถังละสี่ ถังละสี่สิบบาทนะครับสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะครับ แล้วแต่ข้าวติดเขียวติด ถ้าข้าวสวยๆหน้านี้ก็ไม่มีข้าวสวยแล้วนะครับ ไม่มีข้าวสวยแล้ว ต้องเป็นหน้าหนาวนะครับ ข้าวถึงจะสวยมันก็ต้องมีติดเขียวอยู่นะครับ ก็ประมาณสี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองแย่แย่ ชาวนาปีนี้แย่เลยนะครับชาวนา ราคาข้าวแบบนี้โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย รัฐบาลไม่รู้ทำ อะไรกันอยู่ ครับสวัสดีครับมาดูนะครับ ผลงานข้าวนาโคกนะครับ นาโคกหวานหวานแห้งนะครับล้างพื้นนะครับเนี่ยมาดูผลงานนะครับ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยหวานทีนะครับหวานทีหวานแห้งหวานทีนะครับ นี่ข้าวนาน้ำฟ้านะครับ นี่ประมาณนี้ที่ อี พี หนึ่งหรือ อี พี สองนี่แหละครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับหวานทีแล้วก็หญ้าไม่มีนะครับ นาโคก น้ำมีมั่งไม่มีมั่งนะครับ ตรงตรง ตรงลงลง <laughs> ตรงอะไรก็เรียกว่าตรง ตรงมุมคะนาก็มีนะครับ มีน้ำนะครับนี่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  มีน้ำนะครับ แต่ถ้าอยู่ใต้คะนาไม่มีน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่ก็สุดยอดนะครับ นี่หวานทีได้เลยหญ้าไม่มีนะครับ นาโคกก็หญ้าไม่มีนะครับ ถ้าล้างพื้นนะครับ นี่ก็วันนี้ก็มาติดตามผลงาน ติดตามผลงานนะครับว่าการหวานทีหวานห่างนะครับ มันจะคุมหญ้าได้นะครับ ถ้าหวานทีนะครับ อันนี้ข้าวเจ็ดเก้านะครับ ข้าวห้าเดือนหกเดือนหรือข้าวนาปีก็ได้นะ เป็นข้าวนาปีก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่นะครับนี่นี่ผลงานผลงานข้าวเจ็ดเก้านะครับ นี่ ข้าวนาโคกนะครับ เนี่ย ดินไม่มีน้ำนะครับดูเนี่ยเนี่ยเพราะว่าข้าวพืชประเภทข้าวไม่ชอบน้ำนะครับ ไม่ชอบน้ำนะครับ ไม่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบอ่าก็แต่ก็ไม่ขาดน้ำนะครับอ่าคือ อ่ามีมั่งไม่มีมั่งนะครับ ข้าวประเภทข้าวนะครับ ไม่ใช่ว่า เอาไอ้น้ำแช่อย่างเดียวนะครับอันนี้ไล่ละเกียนได้นะครับ นาโคกนะครับ นาดินทรายด้วยนะครับ ดินทรายเหมือนภาคอีสานเลยนะครับเนี่ย นี่กันนะครับ ให้หวานดีทีนะครับ นี่โหสวยงามมากเลยนะครับ นี่นี่มีต้นไม้นะครับ โอ้ยาวด้วยเนี่ย ส่วนเจ้านี้เดี๋ยว ที่หวานห่างนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนั้นนะครับ ถ่ายให้ดูตอนนั้นน่าจะเป็น อี พี อี พี อี พี สามหรือ อี พี สี่นี่แหละครับก็ดู เนี่ยครับที่ถ่ายดูตอนนั้นนะนี่นี่เห็นไหม นี่วานที ปูเดินไม่ได้เลยครับปูเดินไม่ได้เลยครับเนี่ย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 ปูเดินยะขางะขาไม่ได้เลยครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่แต่บ้านแอดก็หวานทีมากเลยนะครับ แต่ก็หูปีนี้ราคาข้าวไม่ดีเลยนะครับที่บ้านแอดเขาขายไปวัน วันสองวันนะครับ อ่าโลละสี่บาทนะครับถังละสี่ ถังละสี่สิบบาทนะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับแล้วแต่ข้าวติดเขียวติดถ้าข้าวสวยๆหน้านี้ก็ไม่มีข้าวสวยแล้วนะครับไม่มีข้าวสวยแล้ว ต้องเป็นหน้าหนาวนะครับข้าวถึงจะสวยมันก็ต้องมีติดเขียวอยู่นะครับก็ประมาณสี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองแย่แย่ ชาวนาปีนี้แย่เลยนะครับชาวนา ราคาข้าวแบบนี้โห ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย รัฐบาลไม่รู้ทำ อะไรกันอยู่นะครับนี่นี่ครับ นี่ก็กันขนาดนี้แต่ถ้าตอนตรงไหนต่ำๆก็มีน้ำขังนะครับแต่ฝั่งนี้ไม่มีน้ำขัง นี่เขาเรียกว่านาโคกนาน้ำฟ้านะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับนาเขาสะอาดมากเลยครับโอ้ตรงนั้นมีหญ้าอยู่นะครับตรงนั้นมีหญ้าน้ำน้ำไปท่วมตะกี้นะครับแต่ตรงนั้นมีหย่อมนึง นะมีหย่อมนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เสียหาย รัฐบาลไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ แย่จังเลยแย่จังเลย ก็เศรษฐกิจก็ไม่ดี ราคาก็ราคาข้าวก็ตกต่ำ ชาวไร่ชาวนาจะอยู่กันยังไง โอ้ ทีแรกผมก็ว่าพระรัฐบาลชุดนี้ก็เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าดีนะ โอ้ผมก็หลงเชื่อไปตั้งนานที่ไหนได้โอ้ช้าอึดอัด ทำอะไรไม่เป็นเลยเอาแต่พรรคเอาแต่พวก เล่นแต่ เป็นใหญ่เป็นโต เอาแต่พวกตัวเองนะครับ อย่างเขมรกับไทย อย่างไอ้เขมรกับไทยรบกันเนี่ยโหช้ากว่าจะ กว่าจะออกมากว่าจะโหอะไรได้ให้ชาวบ้านประชาชนอึดอัดนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีข้ออ้างว่าคาเตยากกับสงครามยากกับเขมรอยู่ราคาข้าวไม่ได้บริหารอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ว่าส่วนทาง อันนี้ผมก็บ่นแทนเกษตรกรนะครับก็คือเป็นตัวแทน ไม่ น้อยก็มากนะครับก็ขออย่างเดียวนะครับอ่า เลือกตั้ง สมัยหน้านะครับสมัยหน้าก็ช่วยๆกัน นะครับช่วยๆกันคิดเอานะครับ ผมว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว รัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ รัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวแล้ว ผมอีกคนนึงแหละเป็น hardcore เลยนะครับผมผมผมไม่ชอบเลย เออที่แรกก็ชอบอยู่นะครับ <laughs> พอบริหาร บ้านเมืองแล้วโหแย่ยิ่งกว่าอะไรอีก แย่ยิ่งกว่าอะไรอีก ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาดูผลงานนะครับแล้วก็มาติดตามผลงานที่ทำคลิปลงไปแล้วนะครับนี่ข้าวแถวบ้านเอสนะครับแถวบ้านเอส แถวบ้านเอสก็ประมาณนี้นะครับข้าวก็ดีดีอยู่แต่ราคาข้าวไม่ดีนะครับต่างคนต่างก็ทำว่าสุดยอดกันทั้งนั้นนะครับ ว่ากันต่างคนต่างก็ สุดยอดทั้งนั้น ราคาปุ๋ยนี่ก็แพงขึ้นนะครับแต่ราคาข้าวไม่ไม่ ไม่ไม่ขึ้นนะครับราคาปุ๋ยราคายานี่แพงนะครับแพง แพง ถ้าเขาจะมีหญ้าเขาจะ ซื้อยาฆ่าหญ้ามาก็โอ้โหราคาข้าวอย่างนี้เขาก็ไม่อยากลงทุนนะครับ แล้วเอสจะพาไปดู หวานห่างนะครับหวานห่างเจ้านี้นะครับไม่ได้ล้างพื้นนะครับเนี่ยเนี่ยเจ้านี้ นี่นี่หวานห่างล้างพื้นนะครับนี่ก็หญ้าก็ เยอะนะครับหญ้าก็เยอะนี่หญ้าก็เยอะนะครับ นี่แหละล้างพื้นนะครับแต่ว่าหวานแห้งเหมือนกันนะว่าหวานแห้งเหมือนกันแต่ไม่ได้ล้างพื้น แต่เจ้านี้ล้างพื้นนะครับนี่ แตกต่างความแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าราคาข้าวดีๆนะครับราคาข้าวดีๆเขาก็ ลงทุนซื้อยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับก็จบแล้วนะครับ นี่ก็จบแล้ว แต่อันนี้ราคาข้าวไม่ดีเขาไม่อยากลงทุนนะครับแต่ค่าปุ๋ยก็ โอ้ขนาดค่าปุ๋ยก็พอแรงแล้วนะครับ ขนาดค่าปุ๋ยก็พอแรงแล้ว ค่าปุ๋ยก็พอแรงแล้วนะครับว่าเขาจะซื้อยาฆ่าหญ้าในนาข้าวอีกแพงนะครับแพงนะครับ เอ่อแพงก็ลงทุนอีกก็ไม่ไหวนะครับ นู่นเขาเจ้าทำอะไรนั่น นี่นะเขา น่าจะทำอะไรโอ้หวานข้าวใหม่หรือนะน่าจะหวานข้าวนะ หวานข้าวหวานข้าว นี่ก็ยังทำอยู่นะครับก็ยังทำนาอยู่ ก็ยังทำนาเดี๋ยวแอดโจจะพาไปดูข้าวหอมมะลินะครับหอมมะลิ หวานเดือน เมษานะครับเมษาหลังสงกรานต์แล้วนะครับไปดูหอมมะลินะครับ ก็หว่านเดือนเมษาหรือวันแรกนาขวัญนะครับ นะหอมมะลินะครับข้าวนาปีเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับตามมาเลยครับผม อ่าครับมาดู ข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลินะครับ ก็บ้านแอดก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้หว่านทีเหมือนกันนะครับนี่ หว่านเดือนสี่เดือนห้านะครับโอ้เดือนห้านะครับ แล้วก็หลัง สงกรานต์หรือวันแรกนาขวัญนะครับ พอนะพอน้ำตรงนี้มันจะขังนะครับจะแช่นะครับ ถ้าจะหว่าน ถ้าจะหว่านต้มก็หว่านไม่ได้นะครับถ้าจะดำก็เปลืองต้นทุนนะครับ เขาเลยหว่านเดือนสี่เดือนห้าเลยครับก็เป็นข้าวนาปีนะครับหอมมะลิก็ประมาณนี้นะครับ ก็นู่นก่อนธันวานู่นนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยว ก่อนเดือนธันวานะครับก็หว่านประมาณนี้อู้ปลาเยอะ อู้ปลาเยอะนี่ว่ะ เยอะก็ ประมาณนี้นะครับนี่ระบายน้ำออกไม่ได้นะครับตรงนี้ มันจะขังแช่อยู่อย่างนี้เลยนะครับก็ ตอนนั้นก็ หอมมะลิ ตอนนั้นข้าวก็ล้มนะครับล้มแต่ก็น้ำก็แห้งพอดีนะครับแห้งพอดีก็ หอมมะลิมันจะขึ้นแล้วมันงูคอขึ้นด้วยนะครับ งูงูห่วงห่วงจะชูชูห่วงเนาะ ครับมันล้มแล้วมันก็ห่วงมันจะชูขึ้นนะครับก็ไม่เป็นไร หอมมะลิหว่านข้าวไว้กินนะครับเนี่ยนี่นี่ในบ้านแอดก็หว่านประมาณนี้ โอ้สุดยอดนะครับนี่ยาไม่มีเลยนะครับถ้า ถ้า หอมมะลินะครับข้าวนาปีนะครับถ้าหว่านเดือน เอ่อเดือนหลังเมษานะครับหลังเมษานะครับก็มันไม่ต้องไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยเพราะว่าข้าวมันจะคุมข้าวมันจะอายุยาวกว่า เอ่อหญ้านะครับ งูป่าบุบบับบุบบับเลย ป่าเยอะเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ป่าเยอะเนี่ยน่า ป่าน่าจะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับก็แอดก็จะทำเบ็ดมาปากด้วยนะครับ นี่ก็ต้องดูสังเกตการหาอยู่หากินกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นี่คอยเดี๋ยวคอยดูปลาก่อน คอยดูปลานะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดข้าวแต่ก็ ก็ถ้าเราไม่ต้องหว่านปุ๋ยเยอะนะครับไม่ต้องหว่านปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ต้องหว่านหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่หว่านปุ๋ยเลยข้าวมันจะไม่แกร่งไม่แก่นนะครับ ข้าวจะไม่แก่นนะครับ ต้องหว่านปุ๋ย ให้มันหน่อยนึงนะครับหว่านปุ๋ย ปุ๋ยอะไรก็ได้ครับปุ๋ยหมักนะครับส่วนมาก เล่นปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยสูตรนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยสูตรราคาไม่แตกต่างกันนะครับก็ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าสูตรเสมอไปเลยนะครับ สูตรเสมอไปเลยก็ไม่แตกต่างกันราคานะครับ ราคาก็ไม่แตกต่างกัน ก็โอ้โหปักไงเลย ป่าดินปักไงเลย โอ้โหปุ๊บปุ๊บเลยโอ้อย่างเนี้ยเนี่ยเวลาเราจะมาปักเบ็ดหรือเราเวลาเราไปปักเบ็ดนะครับ แถวอีสานนะครับคนแก่คนเฒ่าสอนไว้บอกไว้นะครับให้เราไปนั่งดูก่อนนะครับถ้าใครดูดบุหรี่ก็ดูดบุหรี่สักมวนสองมวนก่อนนะครับนั่งดู ว่าน้ำมันกระเพื่อมไหมหรือมีมีมี มี มีมีปลาไอไออะไรปลาสวบไหมปลาบ้อนไหมปลาบุ้ยไหมนะ ให้เราสังเกตดูอ้อันนี้บุ้ยดีโอ้ปลาช่อนด้วยอ่ะบุบเลยนะครับเนี่ยนี่ ข้าวทีๆอย่างนี้วิ่งปลาวิ่งไหวเลยนะครับเนี่ยไหวเลยนะ เนี่ยบ้านหลังบ้านหลังนู่นๆเห็นไหม เนี่ยก็เวลาดูปลาจะปักเบ็ดนะครับก็ต้องนั่งดูก่อนนะครับ แถวบ้านแถวอีสานนะครับผมมาจากอีสานไอ้คนแก่บอกมานะครับคนแก่บอก ก็เซียนเบ็ดเขาจะนั่งดูฟังเสียงปลาก่อนนะครับแล้วเขานึกปากพูดอะไรไหวๆเดินนะเห็นไหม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  เฮ้ยนั่นนั่นนั่น มันเพราะว่าข้าวมันทีปลาลอยมันก็ไหนไหม เดี๋ยวซูมไม่ดู นี่ไหม ในดินดินดินนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะปลานะเนี่ย เนี่ยเนี่ยปลาวิ่งกันนะข้าวมันที ข้าวมันทีปลาวิ่งเห็นไหม แล้วไปนู่นแล้วไหม เห็นไหม นี่ไหมปลานั่นน่ะ ปลาวิ่งข้าวทีรู้ทันทีเลยนะเนี่ยปลาใหญ่นั่นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมปลาหู ปลาดิ้นเลยนะ เอ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยมันมันจะมาอยู่กับท่อน้ำตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยท่อน้ำตรงนี้เนี่ยเนี่ย ท่อน้ำ ตรงโน้นก็เป็นสระนะครับเป็นสระหลวง แต่ท่อระบายแม่ปลาจะขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าใครจะปักเบ็ดก็จะปักแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม เยอะเยอะ เยอะโหถ้าจะปักเบ็ดก็ปักตรงนี้เลยเนี่ยใครอยู่ใกล้ผู้ไหน สุดยอดเลย เดี๋ยววันหลังก็ มาปักก่อนแล้วก็ ตอนเช้ามายามก่อนดักกุ้งนะครับเนี่ย นะครับครับก็คลิปนี้แอดก็ขอ ลงแค่นี้นะครับครับก็สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ